ครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอย vip นะครับฮานอย vip ของวันที่สิบนะครับกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับฮานอย vip ก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะประเทศเวียดนามนะครับมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันนะครับออกเวลาหนึ่งทุ่มนะครับหนึ่งทุ่มถึงหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับของทุกวันทุกวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ครับครับชมกันเลยเนาะ อ่าเลือดเร็วเลือดเร็วดีครับเดี๋ยวจะฝากข่าวด้วยนะอย่าเพิ่งไปไหนนะครับเดี๋ยวจะฝากข่าวด้วยอ่าครับ วันที่สิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับฮานอย vip เด่นหกกับเจ็ดนะครับเน้นที่หกกับเจ็ดรองแปดนะหกเจ็ดคู่กับเก้าศูนย์หนึ่งสองนะครับ เก้าหก เก้าเจ็ด ศูนย์หกศูนย์เจ็ด หนึ่งหกหนึ่งเจ็ด สองหกสองเจ็ดนะครับ เราเน้นที่เก้ากับศูนย์ก็ดูตรงนี้นะครับอืมครับตรงนี้นะครับ เก้ากับศูนย์แล้วคราวนี้เราฟันธงตัวไหนล่ะคราวนี้ฟันธงที่เจ็ดนะครับเจ็ดนะครับใครชอบเจ็ดก็จัดไปนะครับตามนี้นะครับ เจ็ดนะครับอืมส่วนสีเหลืองนี่ก็คือชุดเด่นนะชุดเด่นนะครับตามนี้นะครับ อ่าวินนะครับฟันธงที่เจ็ดก็เอาเจ็ดไปรูดไปวิ่งนะครับ ใครชอบด้วยก็จัดไปนะครับใครชอบแปดกับหกก็จัดไปนะครับตามนี้เลยนะครับฮานอย vip นะครับอ่าเสร็จเรียบร้อยจดไปนะครับ อ่าฝากข่าวนะครับคราวนี้ว่า วันที่สิบกับสิบเอ็ดอาจารย์หยุดนะครับ วันที่สิบเอ็ดจะไม่มีฮานอยลงให้นะแล้วหุ้นอื่นๆด้วยนะครับวันที่สิบเอ็ดนะเพราะว่าอาจารย์จะหยุดวันที่สิบกับสิบเอ็ดนะครับเดือนเดือนนี้กรกฎานี่แหละครับวันนี้กับพรุ่งนี้นะครับอืมครับ ขออภัยทุกๆท่านด้วยเดี๋ยวกลับมา รับใช้ตามปกติวันที่สิบสองนะครับวันนี้จะไปทำบุญที่ ไปไหว้พระทำบุญที่พระธาตุพนมนะครับ จังหวัดนครพนมนะครับงานนี้นะครับครับเดี๋ยวบุญมาฝากนะครับนะครับขอขอขอบพระคุณมากๆจะไปนครพนมจะไปมุกดาหารแล้วก็จะไปสารคามนะครับสามที่นะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับฝากข่าวด้วยนะครับถ้าเกิดใครคอมเมนต์ถามหาอาจารย์ก็ ฝากคอมเมนต์ตอบเขาด้วยแทนด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับเฮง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 ครับสำหรับวันนี้ก็โชคดีครับสวัสดีครับ